จากตอนที่แล้วภายในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ฉายภาพความทรงจำของโอลิเวียที่ปรากฏให้เห็นเหล่าเด็กๆที่ถูกกักขังเพื่อการทดลองปลูกถ่ายเซลล์ของเดโบลอสระหว่างนั้นก็เกิดการต่อสู้ขึ้นหลังจากที่ตัวแทนอาร์คบิชอปเนลสันเผยว่าตัวเองเป็นหนึ่งในอัศวินโต๊ะกลมลำดับที่ 11 แล้วเขาก็ถูกฟันจนหัวแบะโดยเดลต้าจากนั้นตัวแทนเนลสันก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมร่างแยกจำนวนมากและเข้าโจมตีเดลต้าในทันทีแต่เดลต้าก็สามารถรับมือได้อย่างสบาย วิถีดาบที่แตกต่างกับชาโดและพวกอัลฟาอย่างสิ้นเชิง รุนแรงและป่าเถื่อนโดยไม่เกี่ยวกับพลังเวทไม่มีทั้งท่วงท่าทั้งเทคนิคอะไรนอกจากความรุนแรงที่บริสุทธิ์ ความแข็งแกร่งที่แตกต่างออกไปจากที่คิด และตอนนี้ก็ตระหนักได้อย่างหนึ่งว่าตัวแทนอาร์คบิชอปเนลสันน่าสงสารตรงนั้นมีศพของตัวแทนอาร์คบิชอปเนลสันกองอยู่เป็นภูเขา บนกองซากศพมีเดลต้าที่กำลังถือหัวอยู่และหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งร่างแยกที่เหลือของตัวแทนเนลสันพยายามจะวิ่งหนีออกจากตรงนั้นด้วยความผวาแต่เดลต้าก็กระชากหัวของเขาและบีบจนเละคามือร่างแยกของตัวแทนเนลสันต่างถูกจัดการจนเหลือแค่ร่างเดียวอัลฟาชี้ดาบไปที่คอของเขาและพูดว่าไม่ได้เพิ่มจำนวนอย่างไร้ขีดจำกัดสินะ สมองเดียวคงควบคุมร่างได้ไม่เยอะนักหรอกจำนวนพวกนี้มันก็เป็นได้เพียงแค่หุ่นไล่กาตัวแทนเนลสันบอกว่าอย่าได้ใจนักพลังของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีเพียงแค่นี้จากนั้นเขาก็อัญเชิญโอลิเวียออกมาเดลต้าเตรียมพร้อมจะต่อสู้จังหวะนั้นเอฟซิลอนก็ปรากฏตัวออกมาและรายงานกับอัลฟาว่าได้ตรวจสอบภายในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยและเก็บรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นมาหมดแล้วอัลฟาจึงบอกให้ทุกคนถอนตัวตัวแทนเนลสันที่ได้ยินแบบนั้นก็ตะโกนว่าจะหนีเหรอไม่กล้าสู้กับโอลิเวียหรือไงอัลฟาจึงหันไปบอกว่าอย่าได้เข้าใจผิดไปเป้าหมายของพวกเธอก็แค่ยืนยันพลังของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นและบอกเดลต้าให้ไปกันได้แล้วแต่เดลต้ากลับคำรามใส่ทำให้อัลฟาโมโหถามว่ากำลังแยกเขี้ยวใส่ใครกันเดลต้าจึงร้องแงะออกมาแล้วขอโทษด้วยท่าทางเหงาหงอยบอกว่าอย่าสั่งงดขนมของเธอเลยนะ ระหว่างที่มองพวกอัลฟาเดินจากไปตัวแทนเนลสันก็คิดว่าจำหน้าพวกมันได้หมดแล้วไว้ค่อยวางกับดักอัลฟาแล้วเอาเลือดมาก็จะได้ผลงานครั้งใหญ่เขาคิดว่าที่สำคัญในตอนนี้ยังมีหนูหลงเข้ามาอยู่อีกหนึ่ง แล้วภาพก็ตัดมายังซิดและโอโรราที่พยายามจะเปิดประตูแต่ติดที่มันมีโซ่อันใหญ่กั้นอยู่โอโรราบอกว่ามันน่าจะมีกุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่งระหว่างที่กำลังมองหาก็หันไปเห็นดาบเล่มหนึ่งปักอยู่ตรงแท่นและมีบางอย่างเขียนเอาไว้เมื่อโอโรราก้มไปมองก็เห็นข้อความสลักไว้ว่าตัดโซ่ด้วยดาบ ซิดจึงบอกว่าประเดี๋ยวก่อน มันคงไม่ง่ายแบบนั้นหรอกมั้งซิดพยายามจะดึงดาบออกมา แต่ดาบมันก็ไม่ยอมขยับว่าแล้วเชียว สิ่งนี้แค่ผู้ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะดึงออกมาได้ พอได้ยินซิดพูดแบบนั้น ออโรราจึงนั่งลงไปอ่านอักษรที่สลักไว้อีกครั้ง และบอกว่าจริงด้วย พอดูดีๆแล้ว ก็มีเขียนไว้แบบนั้นจริง ๆ และนี่เป็นอักษรโบราณ ซึ่งเข้ารหัสแบบอักษรเวท อ่านว่า ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่วีรชนเท่านั้นถึงจะดึงออกมาได้ ออโรรากล่าวชมว่ามองแค่เว็บเดียว แต่ซิดก็ดันรู้ได้อีกนะ ซิดจึงบอกว่ามันก็แค่รูปแบบเกลอๆเขานั้นจำได้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ออโรราหันมาพูดกับซิดบอกว่า หมายถึงจำอักษรเวทได้ทุกรูปแบบอย่างนั้นสินะ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังต่อ dialogue แบบพูดคุยกันคนละเรื่องอยู่นั้น ก็มีเสียงดังแว่วมาบอกว่า น่าเสียดายนะ แกเปิดประตูนั่นไม่ได้หรอก พอทั้งสองคนหันไปทางต้นเสียง ก็เห็นว่าเจ้าของเสียงนั้น คือตัวแทนอาร์คบิชอปเนลสัน ตัวแทนเนลสันที่เห็นว่ามีออโรราอยู่ด้วย ก็บอกว่าไม่เบา จะเป็นเด็กหลงจากไหนก็ไม่รู้หรอกนะ หลุดเข้ามาในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ อย่าคิดว่าจะรอดออกไปได้ โดนแม่มดหลอกจนทำให้ต้องมาตาย ด้วยการถูกโอลิเวียฟันทิ้งลงที่นี่ ซิดที่เห็นโอลิเวียก็คิดว่าใบหน้านั้นดูเหมือนอัลฟา แต่ไม่ใช่ จากท่าเดินหรือลักษณะนั้นเป็นคนละคนกัน ออโรราจึงบอกกับซิดว่าสู้กับคนคนนั้นไม่ได้นะ ซิดบอกรู้อยู่แล้ว เธอคนนั้นแข็งแกร่ง พริบตานั้น ดาบที่ฟาดฟันด้วยความเร็วจนมองไม่เห็นของโอลิเวีย ก็แฉลบผ่านคอของซิดไป จนกำแพงด้านหลังเกิดรอยฟันขนาดใหญ่ ซิดที่หลบการโจมตีได้แบบหวุดหวิดนั้น ก็คิดว่าอันตราย เขาเกือบคอขาดซะแล้ว ตอนนี้ดันใช้พลังเวทไม่ได้ ถ้าไม่ระวังสักหน่อยคง ระหว่างที่คิดแบบนั้น ซิดก็โจมตีใส่โอลิเวียไปด้วย โอลิเวียรับดาบของซิดด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ ดาบของทั้งสองคนปะทะกันอย่างหนักหน่วง ระหว่างนั้น ดาบของซิดก็ถูกฟันจนแตกเป็นเสี่ยง และถูกการโจมตีของโอลิเวียแฉลบไปทั่วร่าง จากนั้นด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของโอลิเวีย ซิดจึงถูกดาบของเธอ ฟันใส่เข้ากลางอกจนล้มลง ออโรราที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ส่วนตัวแทนเนลสันก็หัวเราะเยาะและบอกว่า เป็นแค่เด็กจะไปสู้กับวีรชนได้ยังไง ตัวแทนเนลสันที่เห็นว่าซิดยังมีลมหายใจ ก็สั่งให้โอลิเวียจัดการบั่นคอเขาซะ ออโรรารีบเข้ามาขวางไว้ บอกให้รอก่อน เขาเป็นแค่คนที่หลงเข้ามา ไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ ตัวแทนเนลสันจึงหัวเราะ บอกว่าแปลกดี ที่แม่มดแห่งภัยพิบัติออโรราปกป้องคน แต่เป็นแบบนี้ก็สะดวกดี ตัวแทนเนลสันบอกว่าถ้าเธอยอมร่วมมือกับเขาละก็จะปล่อยเด็กคนนั้นไปก็ได้ ออโรราถามว่าร่วมมืออะไร ตัวแทนเนลสันจึงบอกว่า ความทรงจำของเธอมันไม่สมบูรณ์นี่นะ เพราะฉะนั้นอย่าสนเลย เอาเป็นว่าแค่เอ่ยปากว่าจะยอมร่วมมือกับเขาก็พอ ขืนมัวแต่ลังเลเด็กนั่นจะตายเอานะ ออโรรานึกภาพว่าได้ซิดช่วยเอาไว้ เธอจึงยอมตกลง บอกว่าจะทำทุกอย่างตามที่เขาบอก แต่เวลาเดียวกันนั้นเอง ซิดก็ลุกขึ้นมาบอกว่า อย่าพูดจาเดินเรื่องกันเองจะได้ไหม อย่าทำเหมือนกับว่าเขาแพ้ไปแล้วสิ แบบนี้มันทำให้ไม่สบอารมณ์เอาซะเลย ออโรราที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ถามว่าสภาพแบบนั้นยังลุกขึ้นมาได้อีกเหรอ ตัวแทนเนลสันที่เห็นบอกว่านั่นก็แค่โชคดี ดาบหักแบบนั้นยังคิดจะสู้อยู่อีกหรือ จากนั้นเขาก็สั่งให้โอลิเวียฆ่าซิดซะ ออโรราตะโกนห้ามไว้ แต่ดาบของโอลิเวียก็แทงทะลุกลางอกของซิดไปซะแล้ว ซิดที่ถูกแทงจนทะลุก็ยิ้มออกมา บอกว่าจับได้แล้ว จากนั้นซิดก็กัดไปที่ลำคอของโอลิเวีย จนร่างของเธอแตกสลายไปทำให้ตัวแทนเนลสันถึงกับตกตะลึง มีบาดแผลตั้งขนาดนั้นทำไมยังไม่ล้มอีก แล้วทำไมในสภาพแบบนั้นถึงยังยิ้มได้อีก ซิดเช็ดเลือดที่ปากและแสยะยิ้มออกมา บอกว่าจริงด้วยทำไมกันนะ แต่เขาขอพูดแบบนี้ละกัน ที่เขายังไม่ล้ม เพราะนี่เป็นการต่อสู้พื้นๆที่ไร้ซึ่งการสนทนาใด ๆ แล้วโอลิเวียนั่นก็ไม่มีหัวใจ เธอไม่ตอบสนองอะไรเขาเลย และสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ หากปกป้องจุดสำคัญเอาไว้ ก็จะไม่ถึงตาย มามโนเอาเองว่าตายง่าย ๆ แบบนี้ ช่างไม่เข้าท่าเอาซะเลย ไม่โดนจุดสำคัญก็ไม่ตาย ถ้าไม่ตายก็ไม่จำเป็นต้องหลบการโจมตี และแม้จะถูกแทงจนท้องทะลุ ก็กัดคอศัตรูจนขาดได้ สิทธิ์พูดแบบนั้น พลางเดินผ่านหน้าของตัวแทนเนลสันไป ตัวแทนเนลสันตะโกนขึ้นว่า หัวของแกมันเพี้ยนไปแล้วงั้นหรือ แค่เอาชนะตัวก๊อปปี้ตัวเดียว อย่าทำเป็นได้ใจไปนัก ในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์มันทำแบบนี้ก็ได้นะ สิ้นเสียงของตัวแทนเนลสัน โอลิเวียจำนวนหลายคนก็โผล่ออกมา และกระโจนเข้าใส่ซิดจากทุกทิศทุกทาง ขณะที่ดาบของเหล่าโอลิเวียกำลังจะถึงตัว ก็มีแสงขนาดใหญ่ปกคลุมตัวซิดทำให้เหล่าโอลิเวียที่โดนแสงนั้นสลายหายไป แล้วซิดก็บอกว่าหากพลังเวทถูกดูด แค่เสริมพลังเวทจนดูดไม่ได้ก็พอ ถึงจะใช้เวลาสักหน่อยก็เถอะ เท่านี้ก็ไม่ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยาก อย่างดึงดาบศักดิ์สิทธิ์มาตัดโซ่ เพื่อเปิดประตูและทำลายแกนกลางทำไมถึงต้องทำทีละขั้นแบบนั้นด้วย แค่ถล่มให้หมดในคราวเดียวก็สิ้นเรื่อง ระหว่างที่พูดแบบนั้นซิดก็เรียกดาบสลามออกมา ตัวแทนเนลสันที่เห็นดังนั้น ก็ตะโกนขึ้นด้วยความโกรธ ว่าเรื่องแบบนั้นไม่มีทางทำได้หรอก แล้วเขาก็สั่งให้โอลิเวียที่เหลืออยู่ จัดการหยุดสัตว์ประหลาดอย่างซิดเอาไว้ซะ โอลิเวียกระโจนเข้าใส่ในทันที และแทงดาบทะลุหน้าอกของซิดจากด้านหลัง แต่นั่นก็หยุดซิดไว้ไม่ได้ ซิดปักดาบลงพื้นแล้วกล่าวว่า I am atomic ข้าคือปรมาณูลำแสงและพลังเวทพวยพุ่งออกมา เกิดระเบิดขนาดใหญ่ เป่าพื้นที่นั้นจนปลิวหายไป จนแกนกลางนั้นถูกทำลายไปด้วย แล้วภาพก็ตัดมายังซิดที่ลืมตาตื่นขึ้นมา ออโรราจึงบอกว่าโล่งอกไปที ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วทำเอาตกใจจริงๆ ขนาดโดนแทงหัวใจแล้วก็ยังไม่ตาย ซิดจึงพูดกับเธอว่าบอกแล้วไง ว่าปกป้องจุดสำคัญเอาไว้แล้ว ย้ายตำแหน่งในพริบตาที่ถูกแทงก็หยุดหัวใจและทำเป็นแกล้งตายได้ ออโรรายิ้มแห้งๆแล้วบอกว่าเป็นหัวใจที่แกร่งชะมัด แต่เพราะแบบนั้นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ถึงได้สลายไป ซิดจึงถามออโรราว่าเธอจะสลายไปงั้นเหรอออโรราบอกใช่ที่จริงแล้วเธอโกหกซิดอยู่สองเรื่อง เรื่องที่ว่าเขาเข้ามาเอง จริง ๆ แล้วเธอเป็นฝ่ายเรียกเขามา ส่วนอีกเรื่องที่ว่าเธอจะหายไป ก็คิดว่าดีแล้วล่ะ ได้มีความทรงจำดีๆอย่างหนึ่งทำให้ตอนนี้เธอไม่อยากหายไป ออโรราขอบคุณซิดสำหรับความทรงจำดีๆ และบอกต่อว่า ถึงแม้เธอจะหายไป แต่ถ้าพบตัวเธอจริง ๆ แล้ว พูดจบออโรราก็สลายหายไป ซิดจึงยืนแหงนมองท้องฟ้า พลางพึมพำคำพูดสุดท้ายของออโรราว่าฆ่าฉันที งั้นหรือ แล้วภาพก็ตัดมาที่พวกอัลฟา เอฟซิลอนได้รายงานกับอัลฟาว่าเขตแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นสลายไปแล้ว อัลฟาจึงบอกว่าแค่เห็นก็รู้ แล้วถามต่อว่าการเก็บกู้ดาบศักดิ์สิทธิ์เป็นไงบ้าง เอฟซิลอนบอกว่า ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็สลายไปด้วย แล้วตัวอย่างแกนกลางล่ะ เอฟซิลอนบอกว่าแกนกลางก็สลายไปเช่นกัน อัลฟาจึงยิ้มแล้วพูดว่าช่างเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบพื้นๆที่ดีเยี่ยมสมกับเป็นเขาจริงๆ เอฟซิลอนก็ยืดอกพูดอย่างภูมิใจว่า แก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายด้วยบารมีของท่านชาโดค่ะ การสืบเรื่องในครั้งนี้นั้น สามารถพิสูจน์ทฤษฎีของเราได้ทำให้มีความคืบหน้าครั้งใหญ่ และเหตุผลที่ท่านชาโดเปลี่ยนแผนในตอนนั้นก็ พอเอฟซิลอนพูดถึงตรงนี้อัลฟาก็บอกว่าใช่ เป็นอย่างที่เขาคาดไว้จริง ๆ แม่มดแห่งภัยพิบัติออโรรานั้น หรืออีกนามหนึ่งก็คือ เทพมารเดบอลอส แล้วก็จบตอนที่ 18 ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงา หากผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ